I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of coming like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องพ่อบ้านสตอรี่สำหรับวันนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากจังหวัดชลบุรีไปจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็มีความรู้สึกหิวนิดนึงนะครับระหว่างทางขากลับอยากจะหาร้านสบายๆนะครับก๋วยเตี๋ยวทานสักร้านหนึ่งก็ไปเจอร้านนี้นะสังเกตง่ายๆเลยร้านนี้นะครับมีบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากๆเลยก็เลยลองแวะทานดูร้านนี้ดูครับนะครับระหว่างทางเราก็หาอะไรกินนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะไป ร้าน จารุนู้ดเดิ้ลนะครับ ก็คันเมื่อกี้จอดเอียงนี้ เล็กๆน้อยๆเอง เล็กๆน้อยๆเองนะ ไม่น่าให้เป็นเรื่องเป็นราว อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าร้านจารุนู้ดเดิ้ลกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของในร้านแล้วนะครับก็กำลังหาโต๊ะเพื่อที่จะนั่งทาน ต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านดีมากแล้วก็การตกแต่งร้านนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากสำหรับร้านจารุนู้ดเดิ้ลร้านนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับถึงข้างนอกจะร้อนแค่ไหนแต่พอเข้ามาในร้านนี้แล้ว บรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับเพราะว่าต้นไม้ในร้านนี้เยอะมากๆเลยแล้วก็ด้วยบรรยากาศที่เย็นนี้นะครับก็เลยทำให้เราเลือกร้านนี้ มานะครับตอนนี้ก็ทำการเช็ดโต๊ะนะครับเตรียมตัวที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวทานกันนะครับ ในเมนูร้านนี้นะครับมีทั้งของทานเล่นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ในส่วนของคาเฟ่ของหวานให้ทานเลยทีเดียว มีหลากหลายเลยนะครับสำหรับเมนูในร้านนี้ มาแล้วครับจานแรกเป็นข้าวหมูกรอบราดซอสหมูแดงนะครับโอ้โฮ ชิ้นโตๆเลยเนาะน่าทานมากๆเลยนะครับ
โหตั้งแต่นี้มีก็น่าจะขายดีเนาะ หมายถึงร้านเนี้ย
ก็ดูน่ากินนะ
ร้านเออ ทำให้กินด้วยแล้วราคามันก็
จานเท่าไหร่เนี่ย
60
เออถูกว่ะ
ก็พอกับบ้านเราแต่บรรยากาศก็ดีไงน่านั่งไงร้านเนาะ
อืม
เย็นๆอ่ะ
วันหลังถ้าเรามาเราก็แวะนี่ได้
เออพาพ่อแม่มาแล้วเนี่ยแม่น่าจะ
และจานนี้นะครับก็มาเสิร์ฟเป็นจ้อเผือกนะครับเป็นลักษณะของห้อยจ้อนั่นเองแต่ว่าไส้ข้างในนะครับก็จะเป็นเผือกแล้วก็นำไปทอดกับน้ำจิ้มอร่อยๆเลยครับ มาทานโชว์กันสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มา เต็มคำครับเต็มคำต้องบอกว่ามีความกรอบอยู่นะครับสำหรับห้อยจ้อนะครับห้อยจ้อเผือกนะตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นลูกชิ้นปลาลวกจิ้มนะครับตรงนี้นะครับได้คุยกับทางเจ้าของร้านแล้วก็ เป็นลูกชิ้นปลาที่จะทางร้านทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปนะครับก็เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟทะเลนะครับ จะตักขึ้นมาให้ดูนิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นว่าเนื้อในชามนี้ไม่น้อยเลยนะครับให้มาปริมาณดีเลยครับต้องบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหน่าทานไหมเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับในการทานก๋วยเตี๋ยวของผมเนาะ ผมจะใส่แค่พริกป่นอย่างเดียวส่วนอื่นน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มนะครับก็จะไม่ใส่เลยนะครับเพื่อที่จะดูว่าแต่ละร้านนะครับรสชาติเป็นอย่างไรนะครับดั้งเดิมของตัวน้ำซุปของเขาแล้วก็การที่เขาจะปรุงมาให้เราเลยรสชาติเป็นอย่างไรต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้นะครับรสไม่จัดเกินไปนะครับสำหรับเย็นตาโฟนะครับรสชาติแต่ละอย่างแต่ละเมนูนะครับกลมกล่อมกำลังดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รสจัดมากยิ่งขึ้นนะครับก็เติมเครื่องปรุงไปนะครับอันนี้เป็นส่วนของการที่เขาทำมาเป็นรสชาติกลางๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่จืดเกินไปเนาะมีรสชาติอยู่นะครับต้องบอกว่ากำลังดี และจานนี้นะครับก็ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับหมี่เหลืองแห้งหมูนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่จานนี้สั่งมาเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจริงๆนะครับก็เลยสั่งเบิ้ลมาอีกจานหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ทานหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแน่นอนนะครับทานของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานตบท้ายนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเมนูของหวานกัน ก็ตัดสินใจนะครับที่จะเลือกในส่วนของเมนูลอดช่องมาทานนะครับ ทานเรียบร้อยแล้วครับก็คิดเงินนะครับ ต้องบอกว่าตกใจมากๆนะครับกับเมนูที่ผมสั่งมาเนาะสั่งแบบโอ้โฮ unlimited เลยนะครับก็ต้องบอกว่าราคาอยู่ที่500กว่าบาทถือว่าไม่แพงเลยนะครับกับสถานที่แล้วก็ ปริมาณอาหารที่เราได้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ นะครับหลังจากจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมตัวกลับกันเลยครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง TK Review ของเรานะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะรีวิวสินค้าอะไรนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ